สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัฐณิชา นามสกุลสินชัย กำลังศึกษาอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ หลักสูตรวิศวกรรมโทรคมนาคม เลขที่ เก้า ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมี โดยตัวอย่างที่ดิฉันได้ยกมาในการนำเสนอครั้งนี้นะคะ ก็คือปฏิกิริยาการสลายตัวของโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตหรือเบกกิ้งโซดาในการทำขนมเค้กค่ะ ในการทำขนมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเภทเค้กหรือว่าขนมปังนะคะ เราจำเป็นจะต้องใช้เบกกิ้งโซดาหรือผงฟู เป็นส่วนหนึ่งในส่วนผสมค่ะ โดยเรานะคะจะผสมผงฟูลงไปกับแป้ง นอกจากนี้นะคะยังมีส่วนผสมอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่น้ำเปล่าหรือแม้กระทั่งเกลือค่ะ ซึ่งส่วนผสมพวกนี้นะคะก็จะมีอัตราส่วนแล้วแต่สูตรของแต่ละคนค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราจะทำการร่อนแป้งค่ะ เพื่อให้แป้งมีความเนียนแล้วก็ละเอียดค่ะ และเมื่อเราทำการร่อนแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ส่วนผสมต่างๆค่ะ จะเป็นประเภทเกลือ ไข่ไก่ หรือแม้กระทั่งน้ำเปล่า นม หรือน้ำมันลงไปในส่วนผสมค่ะ เมื่อเราทำการใส่ส่วนผสมทุกอย่างตามที่ต้องการหรือตามที่สูตรบอกเรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำการตีแป้งเพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างนะคะ เข้ากันเป็นเนื้อเดียวค่ะ เมื่อเราตีส่วนผสมทุกอย่างนะคะ เข้ากันหมดแล้วก็ให้เราเนี่ยนำส่วนผสมต่างๆนะคะ เทลงในแม่พิมพ์ แล้วก็นำไปเข้าเตาอบค่ะ ซึ่งอุณหภูมิที่เราใช้ในการอบขนมนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นนะคะ เบกกิ้งโซดาเนี่ย หรือชื่อทางวิทยาศาสตร์ของมันก็คือโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตเนี่ย จะเกิดปฏิกิริยาการสลายตัว โดยการเกิดปฏิกิริยาการสลายตัวนี้แหละค่ะ เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ขนมของเราเนี่ยมีความนุ่มฟูและก็น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยหลายๆ คนอาจจะสงสัยกันว่า ปฏิกิริยาการสลายตัว จะทำให้ขนมของเราเนี่ยมีความนุ่มฟูน่ารับประทานได้ยังไง ดิฉันนะคะ ก็เลยจะพาทุกคนเนี่ยไปไขข้อสงสัยกันเลยค่ะ ปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีหรือปฏิกิริยาการสลายตัวของเบกกิ้งโซดานะคะ ก็คือ
หนึ่ง
เอ็น เอ เอช ซี โอ สาม หรือโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต และ สอง คือความร้อนค่ะ โดยเรานะคะสามารถเขียนสมการเคมีของปฏิกิริยาการสลายตัวของเบกกิ้งโซดาได้ก็คือโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตบวกความร้อนก็จะได้เป็นโซเดียมคาร์บอเนตแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์บวกน้ำค่ะ โดยที่คาร์บอนไดออกไซด์นะคะก็จะเป็นแก๊สที่ออกมาจากการสลายตัว ซึ่งแก๊สตัวนี้นะคะก็จะทำให้ขนมของเราเนี่ยค่ะมีความนุ่มฟูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมีในชีวิตประจำวันไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ